สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan นะคะ ช่องที่เราจะดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการดูดวงชาวราศีกรกฎหรือผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีกรกฎในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีกรกฎก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะคะ ถึง ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะ สำหรับใครที่ต้องการดูตามลัคนาและยังไม่ทราบลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่างค่ะ การทำนายครั้งนี้ค่ะ จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางนะคะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้วค่ะ ยังไงแนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัว แล้วก็สามารถติดต่อลูกตาลได้ที่ ไลน์ Official Account นะคะ ไลน์ แอด แอท Tarot by Luktan เลยค่ะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ เดือนสิงหาคมนี้นะคะ ชาวราศีกรกฎเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ ไพ่ตรงกลางของคุณนะคะ เป็น Four of Pentacles ค่ะ สี่ไม้เท้านะคะ เก้าถ้วยค่ะ Two of Swords นะคะ The Hangman นะคะ Nine of Wands ค่ะ สิบไม้เท้าค่ะ The Chariot The Tower นะคะ และใบสรุปของคุณคือ แปดไม้เท้าค่ะ ลูกตาลมองว่านะคะ เดือนสิงหาคมนี้ค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาแห่งการกักตัวนะคะ เป็นเวลาแห่งการทบทวนเรื่องต่างๆเกิดขึ้นนะคะ โอกาสเข้ามาให้เลือกอยู่นะ แล้วก็มีงานเข้ามาค่อนข้างเยอะ ต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ แต่ก็มีโอกาสในการเติบโตขยับขยายไปได้เหมือนกันค่ะ ด้านการงานแล้วก็การเงินค่ะ ช่วงที่ผ่านมานะคะ สิบไม้เท้าขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าคุณจะใช้พละกำลังความสามารถ คุณมี passion ในการแก้ไขเรื่องงานค่อนข้างมากนะคะ The Chariot ขึ้นมา มันบ่งบอกว่าคุณนะคะ ประคับประคองทำทุกอย่างอย่างดีที่สุดแล้วนะคะ แต่ Tower ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าอาจจะมีอุบัติเหตุนะ มีเรื่องอะไรที่มาแบบฉับพลันกระทันหันไม่ทันตั้งตัว บางคนนะคะ อาจจะมีการหยุดงานชั่วคราว หรือว่ามีการเลิกจ้างได้นะคะ สำหรับช่วงที่ผ่านมานะคะ หลายที่ค่ะ อาจจะมีโอกาสในการแบบหยุดทำงาน หยุดการผลิตอะไรเงี้ย อาจจะเป็นอยู่สักพักหนึ่งนะคะ มีโอกาสเป็นอย่างนั้นได้นะคะ Four of Pentacles ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าช่วงเดือนนี้คุณอาจจะเป็นเวลาแห่งการกักตัวของคุณ หรือว่าจะเป็นเวลาที่คุณจะต้องอดออมอดทนมากๆนะคะ Hangman ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าปัญหามันจะยังคงอยู่ค่ะ บางครั้งอะค่ะ เป็นเรื่องที่เราปวดหัว เรื่องที่เราลุกขึ้นไปแก้ไขอะ มันทำอะไรได้ยากค่ะ บางคนอาจจะเป็นช่วงเวลาแห่งการตั้งสตินะ หลายครั้งอะค่ะ อย่างอย่างที่เราเห็นกันเนาะ หลายครั้งเนี่ยเป็นปัญหาเรื่องของปัจจัยภายนอกอะไรเงี้ย คนเราลุกขึ้นไปแก้ไขอะค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะแบบทำไหวหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ เอ่อ เก้าไม้เท้าอะค่ะ แต่มองว่าคุณยังมี passion ในการทำงานของคุณมากๆนะ แต่คุณมีความระแวง สถานการณ์รอบข้างมันไม่เอื้ออำนวยค่ะ มันก่อให้คุณเกิดความลังเลสงสัย ไม่แน่ใจว่าจะไปในทิศทางไหนดีเนาะค่ะ สี่ไม้เท้าแล้วก็ตัวของเก้าถ้วยขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าในผลของงานเนาะ คุณพยายามทำดีที่สุดแล้วค่ะ และผลของงานเนี่ยไม่ได้เลวร้ายนะ แต่ว่ามันอาจจะไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ การงานของคุณมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ อุปสรรคที่เคยเกิดขึ้นนะคะ ปัญหาที่เคยมีน่ะ มันทำให้คุณเข้มแข็งมากขึ้น คุณจะ เหมือนกับ lean บริษัทอะค่ะ หรือว่าเป็นการที่แบบว่าคิดมากขึ้น มีกรอบ มีระเบียบมากขึ้นนะคะ มันก่อให้เกิดความมั่นคงในระยะยาวได้นะ แล้วก็ Nine of Cups ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่ามันจะได้ผลดีพอสมควรค่ะ แต่ความระแวงความสงสัยมันทำให้คุณปวดหัวเท่านั้นเองนะคะ ใบสุดท้ายของคุณนะคะเป็น Eight of Wands ค่ะ ลูกตาลมองว่าคุณมีโอกาสในการขยับขยายค่ะ ช่วงที่คุณอาจจะต้องหยุดไป หรือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งหรืออุปสรรคปัญหาต่างๆค่ะ มันก็มาเพื่อให้คุณเติบโต ให้คุณคิดมากขึ้น ให้คุณแก้ไขสถานการณ์ค่ะ มันเป็นการรับปัญญานะ ถ้ามองในแง่ดีนะคะ ในเรื่องของการเงินต้องระวังนิดนึง Tower ขึ้นมาอย่างที่บอก มันอาจจะทำให้การผลิตของคุณมันมันหยุดไป หรือว่าคนบางคนเนี่ยอาจจะตกงานนะคะ หรือว่าหยุดงานชั่วคราวอย่างเงี้ย เงินบางคนได้เป็นรายวันเนาะ มันอาจจะไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าเงินเดือนมันน้อยลงอะไรเงี้ย แต่ตามมองว่าค่ะ คุณอ่ะจะอดออมและอดทนแล้วก็ฝ่าฟันมันไปได้นะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องประหยัดหน่อย ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ตามมองว่าสี่ไม้เท้าขึ้นมาเนี่ย คุณหันหน้าไปคุยกับคนในครอบครัวก็ได้ค่ะ คนในครอบครัวอาจจะช่วยเหลือ support สนับสนุนนะคะ ตาลเชื่อว่าคนที่เป็นราศีกรกฎอะค่ะ คุณมีความเป็นนักสู้อะ The Chariot ขึ้นมายังไงคุณก็สู้หยิบตาอยู่แล้ว แล้วก็ต้องมั่นใจได้เลยค่ะว่าสุดท้ายแล้วค่ะ Eight of Wands ทุกอย่างจะผ่านพ้น ทุกอย่างจะไปได้ดี ขอให้ลุกขึ้นไปแก้ไข ขอให้ยังมีกำลังใจนะคะ ลูกตาลเป็นกำลังใจให้มากๆเลยค่ะสำหรับเดือนนี้ ในเรื่องของการเรียนนะคะ Tower ขึ้นมาค่ะ อาจจะมีอะไรที่มาแบบฉับพลันกระทันหันไม่ทันตั้งตัวนะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นการสอบตกก็ได้นะ หรือว่ามี short term ในการแบบว่าอยู่ดีมาสอบอะไรเงี้ย แล้วมันทำให้แบบมีโอกาสในการพัง หรือบางคนนะ มองในแง่ มองในแง่ที่แบบว่าไม่เลวร้ายเกินไปนะ อาจจะเป็นการแบบว่าไฟล์งานหาย หรือว่ามีอะไรที่แบบเป็นประเด็นปัญหามานะสำหรับเรื่องของการเรียนนะคะ The Chariot แล้วก็สิบไม้เท้าขึ้นมาค่ะ พี่ตาลเชื่อว่าน้องๆจะมุ่งมั่นตั้งใจไม่ย่อท้อเนาะสี่เหรียญขึ้นมาค่ะ บ่งบอกว่าเราอาจจะเครียดวิตกกังวลหรือว่าโฟกัสที่ตัวเองมากๆนะคะ หรือว่าช่วงนี้มันอาจเหมือนมีความกดดันมีความเครียดค่อนข้างสูงนะคะ The Hangman ขึ้นมานะคะ พี่ตาลมองว่าเรารู้แหละว่าปัญหามันคืออะไรนะคะ ถ้าเราลุกขึ้นไปแก้ไขนะคะ มันอาจจะทำให้สถานการณ์ดีๆเกิดขึ้นได้นะคะ Tower ขึ้นมาเนี่ยต้องต้องระวังนิดนึงบางทีไฟล์งานหายก็ได้นะคะ หรือว่าส่ง report อาจจะตกหล่นได้ ฉะนั้นนะคะถ้าเรามาดูดวงเนี่ยเรามาดูดวงล่วงหน้า ถ้าเรารู้ตัวก่อนนะคะ ก็พยายาม recheck ทุกอย่างไว้ด้วยนะคะก้าวไม้เท้าขึ้นมาค่ะ ช่วงนี้อาจจะเหนื่อยกับการเรียนมากๆเลย คือเราพยายามเต็มที่แล้วแหละ แต่เราก็ยังมีความลังเลสงสัย ไม่แน่ใจว่าจะไปในทิศทางไหนค่ะ ลองหันไปปรึกษาคนในครอบครัวนะคะ แล้วก็ลองปรึกษาเพื่อนก็ได้ค่ะ ในที่สุดแล้วอะค่ะ Nine of Cups ขึ้นมาเนาะ แต่พี่ตามองว่าคะแนนมันจะได้ดีในระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะ เวลาที่เราเจอปัญหา หรือว่าเรามีความเครียดตรงนี้เกิดขึ้นนะคะ สิ่งดี สิ่งที่ดีของชาวราศีกรกฎคือคุณกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง น้องๆจะกลับมาโฟกัสที่ตัวเองลุยให้มากขึ้น แล้วก็สุดท้ายคะแนนมันดีได้ แล้วก็มีโอกาสในการปรับตัวนะคะ ได้คะแนนที่ดีขึ้นได้ในที่สุดเนาะ แต่ Eight of Wands อย่างที่บอกว่ามันเป็นการขยับขยายทุกอย่างไปที่ทางที่ดี แต่มันมาจากความมุ่งมั่นตั้งใจและพยายามของเรานะคะ ฉะนั้นพี่ตาลเป็นกำลังใจให้สู้ๆนะคะ คืออะไรที่ผ่านไปแล้วเราทำอะไรไม่ได้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่ทำได้นะคะ คือพยายามมากขึ้นเท่านั้นเองนะคะ สำหรับน้องๆชาวราศีกรกฎค่ะ ด้านความรักนะคะ คนโสดเดือนนี้เหมือนคุณโฟกัสที่ตัวเองค่ะ ตาลว่ามีโอกาสในการแอบชอบใครสักคน หรือว่ามีคนเข้ามาอาจจะเป็นชาวราศีกรกฎ หรือจะเป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้เนาะ แต่ว่าคุณเองค่ะยังไม่แน่ใจว่าจะรักก็ไม่กล้าแสดงออก หรือว่าก็มีใจนะแต่ไม่กล้าแสดงออกอย่างเงี้ยค่ะ Hanged Man มันขึ้นมาเนี่ยมันบ่งบอกว่าคุณอ่ะอาจจะแบบโพส status ไว้ก่อน อาจจะยังไม่แบบว่า commit กับใคร หรือบางคนเนี่ยสองดาบขึ้นมายังมีความลังเลสงสัย หรืออาจจะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนก็ได้นะ ฉะนั้นนะคะใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อนนะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ มันมีโอกาสเข้ามาแต่ว่าอยากให้คุณนะคะจบกับตัวเองก่อนนะคะ ถ้าดูจากไพ่เนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็นคนที่มีโอกาสที่จะเป็นต่างชาติก็ได้ หรือว่าจะเป็นข้าราชการทหารตำรวจก็ได้เหมือนกันค่ะ ก็มีโอกาสดีๆเข้ามา แต่ถ้าเรายังไม่พร้อมก็ยังไม่จำเป็นที่จะต้องรีบคอมมิตเมนต์นะคะ คุยกันเป็นเพื่อนไปก่อนได้นะคะสำหรับเดือนนี้ ด้านคนมีคู่นะคะ เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่คุณนะคะปวดหัวกับความรักอยู่พอสมควรเลยนะคะ Four Pentacles บ่งบอกถึงการที่คุณนะคะมีอะไรก็ไม่ได้เปิดเผยกับคนรัก หรือว่ามีความเครียดวิตกกังวลอะไรค่ะ ไม่ได้หันหน้าไปคุยกันเนาะ เหมือนโฟกัสที่ตัวเอง เหมือนคิดเองเออเอง หรือว่ามีปัญหาอะไรก็แบบเก็บสะสมไว้อะค่ะ ตัวของ Nine of Wands นะคะ ขึ้นมามันบ่งบอกว่าความรักจริงๆมันก็ดี แต่คุณเองมีความระแวงสงสัย มีความลังเลในความสัมพันธ์นะคะ คนรักของคุณอาจจะเป็นคนที่ friendly อาจจะเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์ หรือตัวคุณเองมีเสน่ห์ค่ะ มันอาจจะทำให้ปัญหาเนี้ยมันเกิดขึ้นเนาะ บางครั้งเวลาที่คนอื่นมาทักแฟนเราอย่างเงี้ย เราอาจจะไม่พอใจไง Tower ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหากันมานานแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้อาจจะมีปฏิกิริยาอะไรมาเพิ่มเติมทำให้ความสัมพันธ์ของบางท่านเนี่ยอาจจะจบลงเนาะ บางทีอะค่ะ Tower ต้องมองก่อนว่าจริงๆแล้วอะค่ะ ปัญหามันมีมาตั้งนานแล้ว แต่เราไม่ได้ลุกขึ้นไปแก้ไขค่ะ วันที่มันมีอะไรมากระทบเรา หรือว่ามีใครใหม่มาเข้ามาหาเนาะ มันทำให้ความสัมพันธ์หลายๆครั้งมันจบลงค่ะ แต่ในมุมที่ดี Tower ต้องยอมรับว่าสิ่งที่ เอ่อ เคยผ่านมาค่ะ มันเป็นเรื่องที่เรามีปัญหากันอยู่แล้ว ฉะนั้นนะคะ ถึงเวลานี้บางคนเลิกกันไปเนี่ย มันจะทำให้เรามีโอกาสใหม่นะคะ เปิดโอกาสใหม่ได้นะคะ แต่ว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะ สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ คุณยังมีโอกาสในการขยับขยาย เปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดี อะไรที่ไม่ใช่จะเปลี่ยนไปค่ะ แต่ถ้าคุณยังรักกันอยู่นะคะ กลับไปคิดดีๆ คุณยังรักคนคนนี้หรือเปล่า เพราะว่าไพ่เนี่ยมันยังมีโอกาสดีๆเกิดขึ้น ถ้าบางคนที่รักกันนะคะ แล้วคุณโมโหใส่กันอะไรเงี้ย คุณต้องกลับไปแก้ไขค่ะ Hangman บอกบอกว่าปัญหาที่อุปสรรคที่คุณเคยคุณเจออะ มันคุณไม่ใช่คุณไม่รู้ว่าปัญหามันคืออะไร แต่คุณเองยังไม่ได้ลุกขึ้นไปแก้ไขมากกว่านะคะ ฉะนั้นนะคะ ถ้าต้องการที่จะกลับมาค่ะ ต้องมาปรับมาจูนนะคะ แต่มองว่าเปิดเผยจริงใจนะคะ ออกมาคุยกับแฟนก่อนดีกว่า แล้วก็มีโอกาสพัฒนากลับมาคุยกันได้นะคะ แต่ใครที่ไม่ใช่นะคะ ถ้าคุณเลือกที่จะจบความสัมพันธ์นี้ไป คุณก็มีโอกาสที่จะเจอคนใหม่ได้เหมือนกันนะคะ สำหรับชาวราศีกรกฎในด้านของสุขภาพนะคะ เดือนนี้ให้ระวังเรื่องของสายตานะคะ อาจจะมีการตาแห้งนะคะ ดูจอแล้วแบบว่าตาแห้ง กันไปเนาะหรือว่าจะมีโอกาสที่จะปวดหัวไมเกรนนะคะมีความเครียดค่อนข้างสูงนะคะมีอะไรเนี่ยจริงๆอ่ะถ้าแบบเครียดนะคะพยายามเขียนระบายหรือว่าพยายามหาแบบหาโอกาสในการแบบว่า ออกกำลังกายอะไรก็ได้เนาะทำให้ความเครียดของเราลดลงก็ได้ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังนะคะ Tower ขึ้นมาระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะคะตกจากที่สูงได้หรือไฟนะไฟไหม้น้ำร้อนลวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีโอกาสได้นะคะก็ระมัดระวังไว้ช่วงนี้นิดนึงนะคะในส่วนของการทำบุญค่ะแนะนำเป็นการทำบุญเรื่องของค่าน้ำค่าไฟนะคะหรือการบริจาคการที่สร้างอาคารต่างๆหรือว่าสร้างโรงพยาบาลสนามก็ได้นะช่วยกันแชร์ช่วยกันช่วยกันในทานแบบบริจาคกันเพื่อสร้างโรงพยาบาลสนามอีกก็ได้เหมือนกันค่ะก็จะเป็นการเสริมบุญให้กับคุณนะคะแต่อย่างที่บอกมาตลอดเนาะว่าการทำบุญจริงๆแล้วทำบุญเท่าไหร่ทำบุญที่ไหนทำบุญอย่างไรเนี่ยมันได้หมดขอให้เราอะค่ะทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ทำตามกำลังศรัทธาทำตามศาสนาของแต่ละคนได้เลยค่ะสุดท้ายนี้ค่ะลูกตาลขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมแล้วก็ติดตามค่ะเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดีขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะแล้วเราเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะศีลเสมอแล้วเจอกันสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ